สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พันนิดาพาชมเมืองที่พันนิดาอยู่อะเนาะ อากาศหนาวมากตอนนี้ ประมาณบ่ายโมงของที่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยว ไปดูกัน ว่ามันน่าอยู่ไหม มองจากภาพมุมสูงนะจ๊ะ มองจากภาพมุมสูงเนาะ นู้นพ พันนิดาจะอยู่นู่นน่ะตึก ตึกสีเหลืองๆที่มองเห็นอยู่นู่น ส่วนอันนี้เป็นอ่าโรงงาน โรงงานนม คล้ายๆโรงงานนมวัวแดงบ้านเราอะ อะไร อันนี้จะเป็นทุ่งหญ้านะจ๊ะหญ้าที่เขาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะ อันที่เราเห็นขาวๆอะ มันเป็นหญ้าที่เขาเก็บเกี่ยวไว้แล้ว เขาจะเอาไว้เลี้ยงวัว หน้าหนาว เพราะว่า เข้าหน้าหนาวจริงๆแล้ว หญ้ามันจะตายหมดทีนี้ พวกวัวมันก็ออกมาหากินไม่ได้ อันนี้เป็นทางจักรยานเด้อจ้ะ เดินผิดเดินถูก <laughs> วัยรุ่นเขาถีบจักรยาน เขาไม่ค่อยใช้รถกันส่วนมากเขาใช้เป็นจักรยานกันก็นี่ หนาวมากมือแข็งเลยจ้า นี่จะชื่อโรงงานนมซูแนนยอน ถ้าเกิดว่าเจอ นมก็มาจากโรงงานนี่แหละ <laughs> กล่องประมาณหนึ่งยูโร หนึ่งจุดหนึ่งเก้าไหม ถ้าจำไม่ผิด ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่จ้ะจากภาพมุมสูงเนาะ อากาศหนาวมาก หนาวแต่ว่าหิมะไม่ตกสักที ตกอยู่ที่หนึ่งปล่อยๆ แต่ว่ามันไม่ตกพอขาวพอได้เล่นน่ะ จ้ะ เขาอยู่กันแบบนี้ นี่เดินมาถึงส่วนของ คลอง <laughs> จะเรียกว่าคลองก็ได้นะ มันจะเป็น คล้ายๆแบบคลองที่ว่าแตกออกมาจากแม่น้ำสายใหญ่เลย อยู่จากนู่น อยู่ฝั่งทางนู่น ต้นสายสายใหญ่เขาอยู่ฝั่งทางนู่น แล้วเนี่ยจะเป็นคลองแตกออกมา ความยาวประมาณเจ็ดกิโลเมตรอะ ตามที่พ่อปู่บอกอะเนาะ จ้ะ เขาก็ทำบ้านฝั่งน้ำอย่างนี้ ส่วนทางนี้เขาก็เปิดเป็น ทางรถทางถนนคนวิ่งคนนี่แหละ แต่หน้าหนาวเขาไม่ค่อยออกมาวิ่งมันหนาวเนาะ ฟังเสียงลมดูค่ะ อย่างเย็น ตอนช่วงพันธิดามาใหม่ๆสองอาทิตย์แรกอะ มัน ก็จะเห็นคนจูงหมาจูงอะไรออกมาวิ่งอยู่ออกมาเดินอยู่คนเฒ่าเนี่ย แต่พอนี่ โอ้ยแกฟังเสียงลมดูแก เหมือนแบบว่าพออากาศ อุณหภูมิมันลดลงลดลงมันก็เย็นอย่างว่าแหละไม่เป็นตาจะออกจากบ้าน แต่ว่า ฉันไม่อยากอยู่ในบ้านฉันเบื่อ ฉันจะที่ทำไมเนี่ย ฉันออกมาข้างนอกมาเปิดหูเปิดตามารับลมเย็นๆแต่ว่าเย็นก็เย็นคักเด้ เขาจะ ทำลานกิจกรรมของเขาไว้เนาะนะ สะพานข้ามมี ไอเนี่ย มีศาลาหน่อยแหละก็น่าจะทำไว้ตอนหน้าร้อนนั่นแหละเพราะว่าหน้าหนาวไม่มีใครเขามานั่งหนาวๆดอก นี่จ้ะฟัง ข้างทางเขาก็จะมี คล้ายๆว่าเครื่องออกกำลังกายให้อ่ะ เล่นฟรีนะจ๊ะเนี่ย แล้วทีนี้ ก็จะมีลานกิจกรรมให้เนาะ จะมีโต๊ะนั่งแบบนี้ สำหรับ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ หรือใครเขาอยากนั่งพักหนุ่มสาวอันนี้กันแล้วอันนี้เขาจะเป็น เตาบาร์บีคิว สามารถก่อไฟบนนี้ได้เลยเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปก่อกับพื้นแบบหนาวจัดๆอยากทำบาร์บีคิวกินอะไรประมาณนี้มีศาลาให้นั่งเด้อ ก็สามารถก่อได้จะไม่ต้องไปก่อ เพราะว่า ไอเนี่ยมันแห้งเนาะ หญ้ามันแห้งอ่ะมันสามารถที่จะ ติดเป็นไฟป่าได้อ่ะ เขาก็ทำไว้มาตรการป้องกันของเขาก็ดีเลย ฝั่งทั้งนู้นเป็นอพาร์ตเมนต์ บ้านหลังสีขาวๆน้อยๆตรงนู้นเป็นบ้านของ แม่ย่าเอ้ยไม่ใช่ผิดหลังนี่หลังนี่ <laughs> หลังนี้ริมน้ำนี่สีขาวนั่นเป็นบ้านแม่ย่า ของพันนิดานะจ๊ะ ส่วน หลังนี้ก็บ้านคนเหมือนกันนั่นแหละ สวยหลังใหญ่ นี่ นั่งอยู่ในจักแป๊บ โอ๊ย อันตามที่จริงแล้ว อากาศมันก็หนาวอย่างว่าเนาะข้างนอก ว่าทำไมเป็นบ้าออกมาเดินข้างนอก มันไม่ใช่อะไรดอกอยู่ข้างในในบ้านน่ะ มันอุดอู้แล้วทีนี้อยู่คนเดียว ก็จักสิทำอะไรอยู่คนเดียว กิน นอน ทำความสะอาด ทำจนหมดแล้วมันก็ยังไม่ค่ำจักกะที ไม่ใช่ว่าไม่ค่ำจักกะทีดอก มันตึกมันเช้า แปดโมงเช้าก็ยังไม่สว่างเลยเนาะ แล้วทีนี้บ่ายสามก็มืดอีกแล้วน่ะ ฉันน่ะจะบ้าตายกว่าผัวจะเลิกงานไม่ใช่อะไรดอก ล่ะฉันอยู่คนเดียว ว่าจักจะไปคุยกับใคร คุยบางทีก็เดินมาเล่นกับแม่ย่า ที่นี่ แต่ว่าเองก็จะมาทุกวันมันก็ไม่ใช่แนวเนาะ เขาก็จะได้พักผ่อน บางทีแม่ย่าแกก็ออกไปช้อปปิ้งไปอะไรงี้นะ แกก็กลัวเองเบื่อ แกก็ชวนไปดา พาไปช้อปปิ้ง อันนี้ปู่ว่าจิซ่อมจักรยานให้ ก็เลย รออยู่ จักรยานน่ะมันก็มีอยู่ของอาโตคันหนึ่งเขาไปทำงาน อีกคันหนึ่งมันเป็นเสือหมอบ ถีบไม่ได้ ปวดหลัง ฉันถีบไม่เป็นได้แหละ ทีนี้ก็เลยปู่จะซ่อมจักรยานแบบไอ้ที่ว่าจ่ายตลาดน่ะให้ ก็จักเมื่อไรแกก็ไม่ว่างเนาะ แกก็ไปทำงาน แกเกษียณแล้วแหละ แต่ว่าแกไปทำงาน แกไปช่วยเพื่อน แกซ่อมรถอยู่อู่หรืออะไรประมาณนี้แหละ อืม อาโตก็ไปทำงานอยู่อู่คือกัน แต่ว่าคนละที่กับปู่ ก็ไปตั้งแต่ยังไม่ทันเช้า กลับมาห้าโมงเย็นก็มืด ก็อยู่งี้แหละ ทำวนไปอย่างงี้แหละ ทุกวี่ทุกวัน <laughs> ทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ มีเวลาให้ก็แค่วันเสาร์วันอาทิตย์ที่มีเวลาได้ไปเที่ยวกัน ชีวิตทำงาน นอน กิน นอน ทำงาน แต่ว่าเองอยู่งี้เองก็เบื่อเลยเนาะ เองเคยเคยทำงานน่ะ ที่ให้เองมันนั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอนรอแต่ผัว โอ้ย คือก็ชีวิตมันมีคุณค่านี่ คนทำงานหมดชีวิตเนาะอย่างว่าแหละ หนาว หนาว หนาวแบบ แต่ว่าอากาศหนาวมันเย็น เย็น เย็นคล้ายๆว่าไอน้ำแข็งน่ะ เพราะว่ามันอยู่ขั้วโลกเหนือเนาะ มันไม่ใช่ว่าคืออยู่จีนเด้ ตอนอยู่จีนมันจีหนาว แต่ว่ามันอากาศมันไม่สดชื่นงี้อะอยู่จีนน่ะ เพราะว่าอยู่จีนอากาศเป็นมลพิษเนาะ แล้วเมืองที่ฉันอยู่แต่ก่อนนั้นติดอันดับสิบเนาะ ไม่ใช่ติดอันดับสิบ top ten นะ หนึ่งในสิบ <laughs> ยังว่าดีไม่เป็นมะเร็งปอดตายเนาะ ไปอยู่ นี่มาอยู่นี่ แต่ว่าถ้าเอ็งใส่เสื้ออุ่นๆก็โอเคอยู่เดะ มันก็ช่วยได้อยู่ แต่ว่าเนี่ย ลืมเอาหมวกกับถุงมือมา ความที่ว่า มันชินเนาะอยู่บ้านเองไม่ต้องเอาอะไรมาหลายใช่ไหมล่ะ เวลาออกจากบ้านต้องเตรียมอะไรมาหลาย ทีนี้อยู่นี่โอ้ไหนจิผ้าพันคอที่เสื้อที่ใส่สองซ้อนสามซ้อน ข้างนอกอีกปานนั้นก็ไม่พออยู่แกเอ้ยหนาวเย็นจ้อยจ้อยอยู่ เอ้ย ซื้อเลขก็ไม่ถูก <laughs> ฝันเห็นเลข ฝันได้เลขหกตัวว่าซื้อเลขก็ไม่ถูก ผีหลอก <laughs> คักหลาย อืม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยี่ถ่าย บรรยากาศรอบๆไปให้ดูเนาะ มันก็ มันก็น่าอยู่อยู่ดอกบ้านเขา เดี๋ยว รอหิมะตกก็ยิ่งแต่ที่งามกว่านี้ก็จักว่าสิตกยามไหนคริสต์มาสมั้ง ก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อแกเอ้ย ฉันเหงา <laughs> มีอะไรก็คุยกับฉันเด้อฉันเหงาฉันอยู่คนเดียวฉันจะเป็นบ้าแล้ว ยังไงเดี๋ยวฉันถ่ายรูป รูปลงเฟซเรื่อยๆแหละ อัพเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้รูปสวยหรอกเพราะว่า มันไม่มีแสงแดดเลยอะ วันนี้ฉันยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนี่มันจะค่ำอีกละ อืม ตามจริงฉันก็ตั้งใจฉันว่าจะเดินไปจนถึงสะพานอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นน่ะ แล้วก็ข้ามแล้วก็กลับบ้าน ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฉันเดินอยู่ฝั่งทางนี้ใช่ไหม ทีนี้ฉันก็ข้ามกลับบ้านกลับฝั่งทางนี้ แต่ว่า ฉันไปไม่ถึง มันหนาวฉันไม่ได้เอาหมวกมาฉันกลัวเจ้าของเป็นไข้ มันเย็นแล้วทีนี้ลมก็แรงด่าลมอย่างแรงเลย เวลาฉันพูดนี่บางทีมันก็ได้ยินได้ยินเสียงฉันดอกเนาะแนวลมมันแรงเนาะแล้วโทรศัพท์ฉันน่ะมันไม่มี อะไรที่เขาว่าอะไรนะปิดเสียงรบกวนน่ะนะ จักมันสิมีได้ไงฉันซื้อราคาสามพันกว่าบาท <laughs> มีผัวฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าจะได้ใช้ของดีๆเขาดอกนี่ <laughs> เออนั่นแหละ เออวันนี้ก็แค่นี้แหละฉันไม่มีปัญญาเดินไปถ่ายฉันหนาวหลาย <laughs> แค่นี้ล่ะจ้า ขอให้โชคดีทุกคนค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะคะอย่าลืมกดติดตามให้ฉันนะเด้อ กดไลค์ให้ฉันดาเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า